เด้อพี่น้องมาตำหมกหุ่งกัน ใส่พริกไว้ก่อนพี่น้อง พริกสิบเม็ดกระเทียม ใส่ชูรสจักหน่อย น้ำมะขาม ผงนัว ใส่หลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยเดี๋ยวแต่คนมัก น้ำตาลปี๊บจักหน่อย ผงเข้ม น้ำปลาร้า
เด็ก
แซ่บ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 ขนาด ขูดครกกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สำเร็จก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ไปพี่น้องไปกินนำกันแซ่บๆนี่ผักแก้มผักผักขาพี่น้องผักขา มีขนมจีนมีข้าวปุ้นข้าวปุ้น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยี่ห้อนี่ ป้าตำยี่ห้อนี่แซ่บ